ไปซื้อของ ไปซื้อ อันนี้กะทิพี่น้องนี่ก็ซื้อกะทิมาเฮ็ดขนมเนาะจ้ะ ได้กะทิอร่อยดีได้มาหลายอันอยู่จ้ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นเนาะซื้อมาตุนไว้เนาะจ้ะเพราะว่ามันเป็นร้านอันนี้ราคาก็โอเคอยู่น้ำมันหอยนี่เอามาสองขวดเนาะจ้ะนี่ก็ได้ของมาประมาณนี้พี่น้องก็ได้ไปซื้อได้อันนี้มาอีหยังเกาะบักถั่วงอกพี่น้องลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังงามอยู่เลยจ้ะนี่แพ็คบักใหญ่ก็เลยเอามาสองแพ็คกะทิสามอันนี่แล้วก็อุ๊ยปลาเนื้อปลาแช่แข็งเนาะจ้ะของพ่อใหญ่แล้ว ซื้อมาสองแพ็คเอ๊ะเห็นแล้วเอาไปใส่ตู้แข็ง
ครับ
ได้ครีม ขอบคุณครับเพิ่นนะได้ครีมมาม่าไว้ถ้าแต่งขนมเนาะจ้ะแต่งหน้าเค้กพี่น้องนี่ครีมแล้วก็ผลไม้พ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นได้มาอันนึงกะประมาณนี้ละจ้ะของที่ได้เนาะไปซื้อของมันขาดเนาะจ้ะก็เลยไปซื้อมามื้อนี้ซื้อของใหญ่มื้อวางมื้อวานมื้อก่อนแล้วก็สิเอามาให้เบิ่งนี่เอามามารีวิวให้เบิ่งพี่น้องไปพ้ออันนี้เนาะอยู่ร้านขายอยู่อีกาแหมพี่น้อง Mango Stand อีหยังนั่นล่ะก็คือบักมังคุดบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งกิโลบักมังคุดจ้ะก็เลยว่าเอามาซิมเบิ่งบักมังคุดหน่วยหนึ่งยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครูหนูพี่น้องถ้าเบิ่ง <laughs> ป๊าดบ้านเฮากิโลเท่าใดเนาะช่วงนี้อยู่นี่กิโลละประมาณนี้เลยพี่น้องสามร้อยสี่สิบเก้าครูนูต่อหนึ่งกิโลได้พี่น้องเนี่ยป้าพ่อใหญ่เราบ่เคยซิมเนาะก็เลยเอามาหน่วยหนึ่ง <laughs> ยี่สิบเก้าครูนูได้พี่น้องหน่วยหนึ่งหน่วยนี่นะแพงยี่สิบเก้าก็ร้อยบาทบ้านเฮาพุ่นเด้พี่น้องนี่เบิ่งก็สิมาแกะเบิ่งล่ะเพิ่นว่านี่มีอยู่ก้นมันมี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีหกอันนี้เราจะมาดูว่า มันจะมีหน่วยมีเม็ดหกเม็ดคือคือที่ว่าเขาบอกให้นับบ่เนาะพี่น้อง นี่ มารีวิวมื้อนี้กะอยากมารีวิวอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยแพงกระดอกกระเดียเนาะพวกนี้อยู่บ้านเฮากิโลเท่าใดพี่น้องเม่นมาแหน่เด้อ
Vill du ha den här?
ไหน เฮากะสิ แกะแล้วเนาะพี่น้องกะสิมาเปิดเบิ่งไว้ อ่ะ โอ้ย ไคซ่ากะเอามีดอันนี้อ่ะเอิบนะพี่ยอน
Mm.
Dra upp den อืม
Vadå då?
บอกพ่อใหญ่ให้เราจกอันนี้เออนะอ่ะทอดีลงทอดีลง
Den?
โอ้ย มีห้าเม็ดเองทุกคนดูอะ Fem det stämmer inte
Mm.
อันในในตูดเพิ่นว่าเนี่ย ตรงนี้ บอกว่าหกเนาะ หกก็นับได้หกแต่ว่ามีห้าเม็ดเองทุกคนเบิ่ง อันนี้ไม่ตรงนะทุกคนดูอะ อืม มีอยู่ห้าเม็ด นี่ก็คือผลไม้ที่ราคา ยี่สิบเก้าครูหนู หน่วยนี่แหละพี่น้อง ยี่สิบเก้าคูณสามจุดสอง เป็นเท่าใด เกือบหนึ่งร้อยบาทเด้พี่น้องบักมังคุดหน่วยนี่ ก็บ่ได้อยากกินแฮงดอกจ้ะแต่ว่าพ่อใหญ่เลาบ่เคยชิมก็เลยซื้อมาให้เลาชิมเบิ่ง อ่ามาชิมบัดพี่น้องก็กินหน่วยขาวๆมันแหละนี่ vita du äta ta sked เอาช้อนมาจก <laughs> บอกพ่อใหญ่เลามาชิมพี่น้อง มันสิหวานบ่
Här.
เอ้า
Ska man med dela den bara eller?
อืม Ja, ta eh, små เอาเล็กก่อนเออ liten den så อืม
Mm.
อ่ะชิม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 
Mm.
อร่อยไหม Smakar det bra สด
Mm. Zäpp, zäpp, zäpp.
<laughs> เอามาให้ชิมเบิ่งก่อนนะ
Mm.
Kan jag också smaka
Mm.
เอามาชิมนำแหน่ว่าซั่นน่ะ
Mm. Men
สิได้ ชิมบ่ล่ะมื้อนี้
jag har ju så svårt när du... Så.
หึโอ้ย <laughs> หัวซัก เอ้าไคซ่ากะสิชิมเด้อพี่น้อง อืม หวานอยู่จ้ะ บักมังคุดเพิ่นน่ะหวานอยู่หือ อันนี้เม็ดใหญ่มัน กะมาซิมเบิ่งเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องบ่ได้ว่าอยากกินแฮงดอกให้พ่อใหญ่เลาซิมเบิ่งซื่อๆ <laughs> หน่วยละ ยี่สิบเก้า ครูนูคูณ สามจุด
Oh, ja.
สองเด้อพี่น้องมื้อนี้
Spar till Jaja också.
<laughs> เดี๋ยวสิซื้อจ่งมาให้อีหลาซิมนำก่อน
Mm.
<laughs> ว่าเพิ่งจะเคยเห็นนี่ว่าเขาขายอยู่ร้านฝรั่งไหมพี่น้องกิโลละ สามร้อยสี่สิบเก้า ครูนูเนาะกะสิเอาไปคูณ สามจุดสองเด้อพี่น้องว่าเป็นกิโลเท่าใด <laughs> แพงอยู่เนาะผล ไม้อยู่บ้านเฮาบ่ฮู้กิโลเท่าใดบักมังคุดเดี๋ยวนี้จ้ะผู้
Så jag lägger så här.
ใดฮู้ก็เม้นมาแหน่เด้อจ้ะ
Med mig.
<laughs>